ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของนับเงิน ห้าจี นะครับผม สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สาม กันแล้วนั่นเองนะครับที่เราจะมานะครับเราจะมาลงทุนกันนั่นเองนะครับโดย แผนการลงทุนเนี่ยนะครับก็คือแผนผมนะนะครับผมไม่ได้ชวนเชื่อนะว่านะครับใครจะต้องซื้อตามผมนะครับก็ต้องไปวางแผนกับตัวเองว่าพวกเรานะครับทุกคนเนี่ยนะครับอยากจะลงทุนนะครับมีความเสี่ยงในระดับไหนแล้วก็วางแผนไว้ระยะสั้นหรือว่าระยะยาวนั่นเองนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยนะครับก็จะเน้นไปในทางที่ดูแล้วเนี่ยนะครับมันเหมาะนะครับสำหรับช่วงนี้เนี่ยนะครับว่า อะไรที่คนมันซื้อเยอะนะอะไรที่คนมันต้องการหรือว่าอะไรที่เป็นแบบ new normal อะไรอย่างเงี้ยนะนะครับให้มันเป็นสมัยนี้เนี่ยนะครับให้มันทันสมัยนี้นั่นเองนะครับก็ในหน้านี้เนี่ยนะครับก็กองทุนที่ผมเคยซื้อนะครับไม่ใช่เคยซื้อสินะครับตอนนี้เนี่ยนะครับกองทุนที่กำลังรอจัดสรรเข้ามาในพอร์ต นะครับตอนนี้ อัปเดตก่อนนะอัปเดตก่อน เวียดนามเนี่ยเข้ามาละนะครับส่วน China กับตัวของ เอ เทค เนี่ยนะครับยังไม่เข้ามา นั่นเองนะครับก็ดูแล้วเนี่ยนะครับทางตัวของ China เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าน่าจะมาแรงนั่นเองนะครับในความต้องการของผมนะในความต้องการของผมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับตัวของ k-chx เนี่ยนะครับหรือดัชนีหุ้นจีนตัวนี้เนี่ยนะครับก็ ตกลงมาเนาะนะครับตกลงมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับซึ่ง ตัวของกองทุนตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับก็เราก่อนที่เราจะลงทุนเนาะเราก็ต้องมานั่งในเรื่องของอาการอ่านรายละเอียดในเรื่องของหนังสือชี้ชวนกันก่อนนะครับ ว่าเออเนี่ยคุณกำลังจะลงทุนอะไรนะครับกองทุนรวมนี้นะครับเหมาะสมกับใครนะครับและ ความเสี่ยงเนี่ยนะครับอยู่ในระดับเท่าไหร่นะครับสำหรับกองทุนตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ในระดับที่หกกันเลยก็คือค่อนข้างที่จะ ปานกลางนะนะครับไปจนถึงค่อนข้างที่จะสูงเลยแต่ยังไม่ใช่สูงมากนั่นเอง นะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เยอะมากนะครับจากที่ดูเนาะก็ถ้าหากว่า ค่าธรรมเนียมการซื้อหน่วยลงทุนตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือการขายดิโทษทีการขายนะครับขายเนี่ยก็คือขายให้เรานะครับก็จะมีในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บจริงยกเว้นว้าว นะครับสำหรับค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับก็ดอกเบี้ยไม่ใช่ดอกเบี้ยค่าธรรมเนียม สูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า นะครับเก็บจริงจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ มาดูในเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับก็คือห้าปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับบอกเลยว่าทำในเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำหรับตัวผมเนี่ยมองแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันก็โอเคสำหรับเรานะนะครับบางทีเนี่ยครับผมตั้งในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไว้เนี่ยนะครับสำหรับการซื้อกองทุนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะอ่าเป็นความฝันเล็กๆของผมนั่นเองนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยมูลค่าขั้นต่ำในการซื้อตัวนี้ไม่มีเนาะนะครับนโยบายปันผลไม่มีโอเคครับผมสำหรับในเรื่องของ ตัวนี้เนี่ยนะครับ k-chx เนี่ยนะครับหรือกองทุน ดัชนีหุ้นจีนเนี่ยนะครับผมก็จะซื้ออยู่ที่ ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับกด ยอมรับเนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของ ช้อยมาให้เลือกเหมือนเดิมนะครับว่าเราพร้อมที่จะ รับความเสี่ยงไหมนะครับกองทุนมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วย โอเคนะครับใครที่ซื้อหลังเวลาทำการก็จะขึ้นข้อความแบบนี้มานั่นแหละนะครับไม่มีอะไรมากมายก็กดยืนยันไป โอเคนะครับผมหลังจากที่เราซื้อแล้วก็จะเข้ามาอยู่ที่ ความเคลื่อนไหวรอจัดสรรนั่นเองนะครับก็ใครที่อยากรู้ว่านะครับเข้ายังไงเข้ากี่วันก็ต้องไปดูที่หนังสือชี้ชวนนะครับก็จะบุก็จะระบุตัว T บวกเข้ามาด้วยว่า T บวกกี่วันนะครับถ้า T บวกหนึ่งก็คือหนึ่งวัน T บวกสองคือสองวัน นะครับ ประมาณนี้แต่กองทุนเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมาสักสามวัน สี่วัน นะครับสี่วันทำการนะครับในช่วงของเวลาก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะครับผมอ่ะถ้าหากว่าเราซื้อในเรื่องของกองทุนนะครับวันไหนก็ตามแต่ละเราจะได้ เอ็น เอ วี วันนั้น นะครับเราจะได้ เอ็น เอ วี วันนั้นแต่ มันจะไม่เรียลไทม์นะครับเราจะไปเห็น เอ็น เอ วี ที่เราซื้อนะครับในวันนี้อีกทีก็คือวัน วันพรุ่งนี้นั่นเอง นะครับ ในเรื่องของ เอ็น เอ วี เนาะ นะฮะการซื้อขายการซื้อเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับซื้อง่ายมากเพียงแต่ว่าเราต้องความทำความเข้าใจกันก่อน และที่สำคัญเลยก็คือ เราต้องมีในเรื่องของเงินทุนด้วยนะครับคลิปของผมช่องของผมเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นการลงทุนแบบเยอะนะฮะไม่ได้มาเป็นการลงทุนแบบเยอะแบบโอ้ใส่ไปเลยแสนสองแสนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับในเมื่อเรามีข้อจำกัดในเรื่องของการลงทุนนะครับเราก็ลงทุนตามที่เรามีนั่นเอง นะครับการลงทุนต้องเป็นเงินเย็นไม่ใช่เงินร้อน ถ้าหากว่าเราเอาเงินร้อนมาลงทุน นะครับมันอาจจะทำให้ ให้เรารู้สึกตื่นตกใจหรือเรียกว่า panic นะนะครับทำให้เราเรารู้สึกตื่นตกใจนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนต้องเป็นเงินเย็นและเป็นเงินที่เรานะครับไม่ทำให้เรากังวลกระวายใจนั่นเองนะครับผม นะครับโอเคถ้าหากว่ามีโอกาสเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องวิธีการใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันหรือว่าการเล่นหุ้นนั่นเองนะครับผ่านแอป Steam นั่นเองเนาะนะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืม ดูผมไปเรื่อยๆแล้วก็ติดตามผมไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่ผมซื้อไปกองทุนที่ผมซื้อไปเนี่ยนะครับมันบวกหรือเปล่าเออมันทำมันทำในเรื่องของผลตอบแทนได้หรือเปล่านะค่อยๆติดตามกันไปเดี๋ยวถ้าหากว่ามีผลตอบแทนเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ดูอีกแล้วกันถ้าหากว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยแล้วกันสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนสวัสดีครับผม